สวัสดีครับมาพบกับผมเงินครับใน ME AND PARROTS ครับวันนี้จะมาพบกับคุณออยนะครับแล้วก็มาอัปเดตเทรนด์นกเล็กกันครับว่าตอนนี้เทรนด์นกเล็กมีอะไรบ้างเพราะผมรู้สึกว่าช่วงนี้เทรนด์หงส์หยกกำลังมา
ครับ
อะไรคือเสน่ห์ของหงส์หยกทำไมเริ่มหันมาเลี้ยงหงส์หยกเป็นอีกพอร์ตหนึ่ง
จริงๆผมเป็นคนสนใจนกเล็กอยู่ละ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็น forpus หงส์หยกหรือ bird ทีนี้มาอย่างช่วงก่อนเนี่ยเราก็ทำแต่
ครับ
forpus ไปทีนี้พอหงส์หยกเนี่ยเราเห็นว่ามันมีไอตัว
ครับ
mutation ใหม่ขึ้นมา
ครับ
ซึ่งมันดูน่าสนใจผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราในเมื่อเราทำนกเล็กอยู่แล้วเนี่ยเราเพิ่ม
อืม
อีกตัวหนึ่งดีไหมเพิ่มเข้ามาสถานที่ก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันมี
ครับ
mutation ใหม่ขึ้นมาเรามานั่งทำมันก็น่าจะสนุกดี
ครับ
ในฐานะคนทำนกเราก็ชอบอยู่แล้วครับ
ครับ ตรงนี้กลุ่มลูกค้าระหว่าง forpus กับหงส์หยกเป็นกลุ่มลูกค้าเดียวกันไหมฮะ
กลุ่มลูกค้า forpus ของหงส์หยกจริงๆมันก็ใกล้เคียงกันคือบางคนก็เลี้ยงทั้งสองอย่างนั่นแหละแต่ว่ากลุ่มลูกค้าของหงส์หยกเนี่ยกับ
ครับ
forpus เนี่ยมันจะต่างกันตรงส่วนว่าหงส์หยกเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มลูกค้าจริงๆตลาดเขาค่อนข้าง mass แต่กลุ่มลูกค้าความหลากหลายของลูกค้าเท่าที่สัมผัสเนี่ยมันน้อยกว่า
ครับ
forpus forpus เนี่ยมันเป็นเหมือนตระกูลนกแก้วเนาะ
ครับ
มันก็จะมีกลุ่มของคนที่เล่นนกเชื่อง
ครับ
กลุ่มของคนที่เอานกไปฝึกเอาไปบินหรือกลุ่มของคนพัฒนาสี
อืม ครับ
มันจะมีความหลากหลายของลูกค้ามากกว่าแต่หงส์หยกเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นคนที่เลี้ยงกรงความสวยงามหรือว่าเลี้ยงเพื่อพัฒนาสี
ครับ ครับ
กลุ่มลูกค้าเนี่ยความหลากหลายอาจจะน้อยกว่าแต่ตลาดเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่เพราะว่ามันอาจจะด้วยเข้ามานานในเอเชียหรือในรอบข้างหรือบ้านเราเองอ่ะมันเข้ามานานมากแล้วคือทุกที่ทุกหย่อมหญ้าก็จะมีแต่หงส์หยกซะส่วนใหญ่ครับ
ครับ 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 แต่ผมดูเนี่ยตลาด mutation ของหงส์หยกเนี่ยราคาก็ไม่ได้ตลาดเหมือนกันนะราคาก็จะมีอยู่ช่วงหลายราคามาก
ครับ ครับ
หลักๆตอนนี้สี mutation ของหงส์หยกมีสีอะไรบ้างคุณหน่อย
เอาที่ผมเล่นก่อนผมมาเล่นสีก็เนี่ยแหละพวกตระกูล Yellow Face Golden Face
ครับ
อะไรพวกนี้สีม่วง
ครับ
สี จะเป็นซีรีส์ blue ซะส่วนใหญ่ซีรีส์ green พอมีอยู่บ้างอันนี้คือสีหลักๆของเขาแต่ไม่รวมถึง
ครับ
mutation แปลกๆอย่างพวกเดี๋ยวเป็น opaline หรือจะเป็นพวกเดี๋ยวพวก ECB TCB Black Wing Black Face อะไรพวกนี้ครับCB
ครับ
มันก็คือ Clear Body คือ Clear Body มันก็เหมือนตัวฝรั่งบางคนมาบอกว่าเป็น pallid ก็คือสีมันเป็นนกสีอ่อน
ครับ
แต่ความต่างที่ผมเห็นก็คือการต่างในการถ่ายทอดแหละ
ครับ
แล้วก็ต่างในเรื่องของลวดลาย
ครับ
TCB เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็น pallid แต่ว่าลายมันก็จะเลือนไปด้วย
ครับ
เลือนไปหน่อย แต่พอ ECB เนี่ยมันก็จะขับลาย
อืม
สีดำมันเข้มมา marking มันก็จะต่างกัน marking ECB เนี่ยมันจะเป็นออกควันบุหรี่ไปเลย
ครับ ครับ
พอมันต่างกันเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่านักพัฒนาเนี่ยจะเลือกจับอะไรไปพัฒนากับอะไร
ครับ
แม้กระทั่งรวมถึง Black Wing Black Face ก็แล้วแต่มันเป็นการจินตนาการของนักพัฒนาสีแล้ว
ครับ
ว่าชอบอะไรแล้วไปทางไหนดี
อืม
ครับ
ถ้าถามว่าเฮ้ยคนสนใจมาเลี้ยงตรงเนี้ยการรองรับของตลาดทั้งไทยและต่างประเทศอะ
เมืองนอกกับบ้านเราเนี่ยมันจะต่างกัน บ้านเราเนี่ยชอบ yellow face ก่อนละไปใบม่วงก่อนละอย่างเงี้ยเมืองนอกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำสีแนวนี้กัน
ครับ
มันก็จะไม่ค่อยมีที่นู่น แต่มันต้องมาทำที่นี่ ผมก็เอานกชุดนี้เข้ามาก่อน เพื่อจะเข้ามาทำทุกวันนี้ก็เพิ่งได้เป็น step แรก step 2เอง
ครับ
ยังไม่ได้มากเท่าไหร่ เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องให้คนมองว่าเฮ้ยของใหม่ขายแล้วมันได้ราคานะการตลาดที่บอกว่าชวนคนมาว่ามันจะเฮ้ยมันได้ราคาแบบนี้คือเราไม่เอา เราเห็นแล้วว่าระยะยาวเนี่ยมันไม่ใช่ทางที่ถูก
ครับ
แต่ว่าของใหม่แพงเก่าลงก็ตกลงเป็นเรื่องปกติ
ครับเป็นเรื่อง
ไม่มีนกอะไรที่มันราคาเดียวกันทั้งปีทั้งชาติอยู่แล้ว
ครับ
ของหาได้มากขึ้นราคาก็ลดลง พอเราทำก่อนเราอาจจะขายก่อนแต่อนาคตมันราคาลงมามันก็ไม่ใช่เรื่องซีเรียสอะไร
ครับอะไรคือจุดเด่นของคุณออยทำไมเขาต้องมาซื้อเรา
ครับ เราเริ่มจาก เป็นแนวพัฒนามากกว่า พอมันมีผลงานเนี่ยไอเรื่องแบรนด์เนี่ยมันก็จะตามมา พอเราทำนกคุณภาพดีให้เขาเห็นว่าแม้กระทั่งสี standard อ่ะมันก็ต้องเอาจากเรา เรามีทั้ง mutation ที่มันเป็น complete ของ mutation คือซ้อน mutation ขาย
ครับ ครับ
เรามีทั้งที่เป็น standard mutation ของแต่ละสีขายโชว์ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราเริ่มต้นตั้งแต่การคัดสรรคุณภาพ
อืม ครับ
เราเริ่มต้นตั้งแต่ดูว่าความต่างของนกที่มีคุณภาพมันเป็นยังไง
อืม
แล้วเรื่องความสะอาดหรือเรื่องอะไรแบบนี้อย่างพี่เงินเห็นเราก็
ครับ
ทำอะไรให้มันดูเรียบร้อย การที่ใครจะควักเงินซื้อนกของคุณในราคาตัวหลายๆหมื่นอย่างเงี้ยเขาก็คงไม่ได้อยากดูกรงสกปรกหรือว่าดูว่าคุณภาพการเลี้ยงมันไม่เห็น
ถ้าพูดถึงตัวหงหยกกับฟอร์พัดอ่ะคุณออย
ครับ
ลักษณะการเลี้ยงต่างกันไหมความจุกจิกความสะอาดอาหาร
อ่า ครับ ครับ
อะไรต่างๆกันไหม
ครับจริงๆเท่าที่ลองสัมผัสดูเนี่ยหงหยกเองเนี่ยเรื่องการเลี้ยงถ้าการเพาะพันธุ์นะถ้าแนวการเพาะพันธุ์เนี่ยจับคู่ให้ลูกเนี่ยหงหยกจะค่อนข้างง่ายกว่า
ครับ
forpus พอสมควรหนึ่ง
ให้ลูกเยอะกว่า
ให้ลูกเยอะกว่ากกไข่ป้อนลูกดีกว่า
ครับ
ความก้าวร้าวน้อยกว่า ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของหงหยกที่ต่างจาก forpus เนี่ยข้อดีของเขาก็คือ forpus เนี่ยเวลาเราทำสมมุติว่าวันนี้ตลาดมันเดินช้าลง เราจะมาสต็อก forpus เนี่ยค่อนข้างยากกว่า เพราะมันมีความก้าวร้าวอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้ว เราบางทีเราคาดหวังว่าเฮ้ยเราจะทำสต็อกไว้
ครับ
มีโอกาสส่งออกเราก็จะรวมเป็น mutation
ครับ
สถานที่ต้องใช้กว้างมากเลย แต่หงหยกเนี่ยความก้าวร้าวมันน้อย
อืม
น้อยมันสามารถสต็อกได้ณวันนี้มันยังไม่ได้ขายเราเก็บไว้ก่อนเรารวมเราคัดสีแยกประเภทถึงเวลามีคนมาเอาเราก็ส่งไปได้เลยเรื่องการกินอาหารพอกันข้อดีก็อย่างที่เราเห็นอ่ะหงหยกมันก็ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับคนเท่าไหร่น้อยพูดถึงน้อยกว่า forpus เยอะ จริงๆก็อย่างที่เคยย้ำมาตั้งแต่เราเคยทำคลิปออกมาว่ามันต้องเริ่มจากสีที่ชอบก่อน
ครับ
อย่างผมทำ forpus มาเนี่ยตลาดมันลงมาบ้าง แต่อย่างที่ผมบอกว่าผมเริ่มจากสีที่ชอบเนี่ยจริงๆมันก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่อยากจะแชร์ให้ฟังว่าทำไมผมถึงต้องเก็บสีพื้นไว้ในลักษณะแบบนี้ คืออย่างที่บอกอ่ะลูกค้าที่เข้ามาหาเราเนี่ยเขาไม่ต้องการสีสูงอย่างเดียว มือใหม่เข้ามาหรือน้องๆใหม่ๆเข้ามาเขาก็ไม่ได้อยากได้สีสูงหรอกเพราะว่าการพัฒนาที่สีสูงเนี่ยมันก็มีจุดด้อย
อืม จุดดีจุดด้อย
ที่มัน ใช่มันความด้อยของนกมันก็มีมาเพิ่มขึ้น
นะฮะ ครับ
จริงๆ อยากให้เราไปอ่านดูพวกไอ้นักการตลาดที่มันทำ branding อย่างเช่นน้ำหอมหรือ branding อะไรลักษณะแบบนั้นน่ะ
ครับ
เราจะเพิ่มยอดขายของนกสีพื้นได้ยังไง เราก็ไปดูการตลาดของเขาที่เขาทำยังไง อย่าง
อืม
ยกตัวอย่างอย่างไม่รู้ว่าน้องๆจะรู้กันหรือเปล่า อย่างพวกอย่างแบรนด์ของ Jo Malone แบบเนี้ย
ครับ
ถ้าลักษณะของ Jo Malone เนี่ยผมเองเนี่ยมา match กับการเลี้ยงนกได้ระดับหนึ่งเลย
ครับ
สิ่งที่เขาทำเนี่ยเวลาที่เขาทำกลิ่นน้ำหอมเนี่ยจะเห็นว่าเขามีทั้ง20-30 ลายเลยทำไมเขาถึงต้องมีเยอะ
ครับ อืม
ถ้าเปรียบเหมือนกลิ่นน้ำหอมแม่งก็เหมือนจะเป็นลักษณะของ mutation ที่เรามี
ครับ
ดังนั้นเวลาที่เขาผลักดันการขายเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการที่บอกว่าเอากลิ่นพวกนี้มา layer กัน
ครับ
มันก็จะบอกว่าเอาเนี้ยเข้าอันเนี้ยกลิ่นมันจะ soft ลงกลิ่นมันจะนอนแน่นอนมันก็เหมือนนกที่ผมบอกว่าเฮ้ยทำผมอยากเพิ่ม
ครับ
dark แต่อยู่ในสายหวาน
ครับ
เราเอาตัวนี้เข้าตัวนี้สิ
อืม
เพราะเขาไม่ได้อยากซื้อตัว complete เขาอยากทำตัวแบบนี้แต่คุณภาพของเราเนี่ย
ครับ ครับ
มันค่อนข้างดีในทุก mutation
อืม
มันก็ผลักดันให้ทุกสีที่เราทำเนี่ยนกทุกสีที่เราทำอ่ะผลักดันไปพร้อมกันได้ เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้อยากเข้ามาในสิ่งที่คุณทำแล้วเขาอยากไปเรียนรู้
อืม ครับ
ในการทำสีเอง
อืม
อย่างเงี้ยมันก็คือเป็นเทคนิคที่ผมได้มาจากไปดูอ่านหนังสือหรืออะไรประมาณนี้มากกว่า
ครับ
แล้วเราก็มา adapt ใช้กับการขายนกของเราด้วย
ครับหลายๆหลายๆคลิปหลายๆอย่างผมได้เห็นการพัฒนาของวงการนกบ้านเราไปเยอะ
ครับ ครับ
รวมถึงวงการนกเมืองนอกด้วยผมเห็นหลายๆคนที่ inbox เข้ามา consult เรื่องการทำกรงเขาก็เลยถามว่าแบบเฮ้ยทำไมคุณทำกรงดีแบบนี้ ต้นทุนสูงกว่าไหมกว่าคนอื่นไหมแน่นอนต้นทุนสูงกว่า
ครับ
cost สูงกว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ดีถูกตามสุขลักษณะนะครับสุขภาพของแต่ละสายพันธุ์ลักษณะกรงขนาดกรงมันแพงกว่าทุกอย่าง แล้วพอมีคนมาถามซื้อลูกนกกับผม ผมเห็นราคาตลาดสมมุติ30,000ผมขาย40,000 เขาถามผมว่าทำไมคุณเงินขายแพงกว่าคนอื่น
ครับ ครับ
ผมบอกว่าพี่ครับผมขายแบรนด์ของผม พี่ลองดูดิสถานที่ของผมอ่ะกี่ล้านที่ผมลงทุนไป
ครับ ครับ
กรงผมลงทุนไปเท่าไหร่
ครับ
พี่ไปเทียบกับคนอื่นความสะอาดของผมขนาดกรงลักษณะน้ำขนลักษณะคุณภาพของนกพวกนี้ที่ผมขายให้กับพี่อ่ะพี่เลือกเอาครับว่าพี่จะเลือก 30,000 หรือ 40,000 จุดประสงค์หลักของพี่ในการเลี้ยงคืออะไรเลี้ยงนกที่มีคุณภาพเลี้ยงนกที่มี สุขลักษณะและก็มีสุขภาพที่ดีอย่างเงี้ยคือสิ่งที่พี่ต้องการหรือเปล่าเน้นย้ำในตัวแบรนด์เข้าไปผมคิดว่าอันนี้แหละครับเป็นจุดที่จะตอกย้ำให้ลูกค้าเลือกในตัวเรานะครับยังไงวันนี้ขอบคุณคุณออยมากๆที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับความรู้แนะนำเทรนในการทำ
ครับ ครับ ครับ
branding ในการทำนกต่างๆยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆครับคุณออยขอบคุณครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับผมที่ ME AND PARROTS ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ